โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม KINGNONKD Channel กันอีกแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มเลเวลนะครับผมแบบว่าวันเดียวได้สี่ร้อยเลเวลนะครับผมจะทำได้ไงวะเนี่ยนะครับแต่มันทำได้จริงๆนะครับโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามผมด้วยนั่นเองนะครับผมขอประมาณห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามผมลืมที่จะกดติดตามและฝากกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับโอเคถ้ากดแล้วก็ไปชมคลิปเลยผมไปกันเลย โอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกการแชร์ทุกการไลค์ทุกการ subscribe นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ใน map Ro-Ghoul นั่นเองนะทุกคนก็ไม่ได้อัดคลิป Ro-Ghoul เนี่ยมาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับคลิปนี้ก็จะสอนเอาง่ายคือสอนเอาเวลนั่นเองนะครับผมประมาณสี่ร้อยเวลเลยทุกคนนะอันนี้มันได้จริงนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับผมอย่าเพิ่ง dislike กันนะผมพูดตรงๆว่ามันได้จริงๆนะครับแต่สี่ร้อยเวลเนี่ยก็คือเป็นคนที่มี อี พี คูณสองนั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่แบบธรรมดานะแบบว่าไม่ได้ซื้อ อี พี คูณสองก็จะได้ประมาณสองร้อยเวลนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีแล้วแหละนะครับโอเคผมก็ตอนนี้ผมเล่นเป็น ซี จี นะครับผมของฝั่ง ซี จี นั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนเดินมาตรงตึก ซี จี นะครับทุกคนจะเห็นว่าจะมี เอ็น พี ซี สองตัวนะครับผมก็ให้ให้เราทำการมาตรง เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะคือหนึ่งตัวเนี่ยคือมันจะมีเทรนเนอร์นะครับผมประมาณสองคนนะแต่ผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้ด้วยนะครับผมก็จะมีประมาณสองเทรนเนอร์นะครับสำหรับตัวผมเนี่ยจะเอาตัวนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็อ่ามันจะตอนแรกทุกคนจะเป็นศูนย์นะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมหนึ่งตัวเนี่ยทำได้ประมาณอ่าหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับก็ง่ายคือสองตัวเนี่ยคืออ่าทำได้ประมาณยี่สิบนะผมยี่สิบครั้งนะทุกคนก็ดีมากๆผมยี่สิบครั้งลองเอายี่สิบคูณสิบดูนะครับผมว่าจะได้ประมาณสองร้อยนะแต่ว่าถ้าใครแบบว่ายังไงอะถ้าสำหรับคนที่มี อี พี คูณสองนะผมก็เอายี่สิบคูณยี่สิบนั่นเองนะครับผมก็จะได้ประมาณสี่ร้อยนั่นเองนะทุกคนก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยทีเดียวนะครับผมว่ามันได้ยังไงนะครับผมมากดตรงเพย์เลยนะครับผมอ๋อตอนนี้ผมต้องรอเวลาด้วยนะครับผมเมื่อกี้ผมเผลอไปทดลองเล่นนะครับตอนนี้เราก็รอหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนละกันนะครับผมรอเวลาเนาะประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมเอาง่ายคือถ้าทุกคนเล่นนะหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับผมต้องรอประมาณห้านาทีนะครับก็ถือว่านานมากๆเลยนะตอนนี้ผมก็จะมาฟาร์มของฝั่ง ซี จี นะครับวันเดียวเนี่ยทำถึงประมาณสี่ร้อยเวลได้เลยนะครับมันได้จริงๆอ่ะทุกคนนะมันไม่ได้ได้เลยอ่ะมันได้จริงๆเลยนะครับ ก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนั่นเองนะผมก็ฝากแชร์ให้คนที่ยังไม่รู้กันด้วยนะผมว่ามันทำได้จริงๆนะครับผมวันเดียวได้ประมาณสองร้อยเวลเนาะสำหรับคนที่ไม่มี อี พี คูณสองนะครับแต่สำหรับคนที่มี อี พี คูณสองเนี่ยจะได้ประมาณสี่ร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากนะเออนะครับผมก็ขอบคุณวิธีนี้จากพี่ เอ็กออมสักกลินด้วยนะครับผมก็ลืมไปติดตามพี่เขาด้วยนะเออนะครับผมตอนแรกผมก็ไม่รู้แหละนะครับพี่เขามาบอกผมว่าอ้นมันได้ อี พี แบบว่าเยอะมากอะไรประมาณเนี้ยทุกคนนะก็ถือว่าดีมากนะครับผมตอนนี้เราฟาร์มรอก่อนเนาะ โอเคนะผมก็ระหว่างนี้ก็ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยว่าอยากผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับโลกุลนะครับผมนะโอเค ก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุก subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอสักประมาณห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอก่อนเนาะว่า ตอนนี้มันได้หรือยังนะครับเดี๋ยวลองไปดูดีกว่านะครับผมก็ อาการรอเนี่ยผมอ่าผมจะแนะนำนะผมว่าเวลาเราเล่นเสร็จเนี่ยเวลาระหว่างรอห้านาทีเนี่ยให้ทุกคนมาฟาร์มเล่นก่อนก็ได้นะครับผมเหมือนผมเมื่อกี้นะเออนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเลยดีกว่านะครับผมชึบ อ๋อรออีกสิบห้าวินะผมน่าจะรอได้นะทุกคน เอฟ ซี ขอบคุณมากครับผมน้องนะสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี ผมนะครับผมก็ใครอยากได้เซิร์ฟ วี ไอ พี ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมแจกประมาณสองเซิร์ฟนะ ใกล้จะหมดด้วยนะผมผมก็ไม่ต่อแล้วนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้เงินหมดนะครับผมโอเคน่าจะได้สิบห้าวิแล้วนะครับอ่าไอ้ข้างบนนี้ผมไม่ทราบนะมันคืออะไรนะผมก็ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้นะผมว่าเวลาเรากดเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่านะครับ โอเคให้ทุกคนสังเกตนะเมื่อกี้ผมมีประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเลเวลนั่นเอง นะครับให้ทุกคนแบบว่าเอาเมาส์นะครับผมเลื่อนไว้อยู่ตรงกลางนะทุกคนเห็นเมาส์ผมปะ โอเค เราก็เลื่อนไปตามมันนะผมอย่าให้ออกกรอบนะถ้าออกกรอบนี่คือจบเลยนะครับผมเราก็ต้องรอรอเวลาแล้วเราก็ไม่ได้อะไรด้วยนะครับผมเรียบร้อยนะครับอันนี้คือชนะแล้วนะทุกคน โอเคนะครับผมนะทุกคนก็ลองมาดูนะครับผมตรงเวลเลยนะครับผมเมื่อกี้ผมมีเลเวลประมาณสามร้อยเจ็ดสิบนะผมตอนนี้ได้ประมาณสามร้อยเก้าสิบแล้วนะ
Wow.
ก็เอาไปใช้กันได้นะผมวิธีนี้นะครับเมื่อกี้ เอฟ โอ ซี ผมเนี่ยมีประมาณหกสิบนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ อี พี คูณสองก็จะได้ประมาณสามสิบนั่นเองนะครับผมก็เมื่อกี้ผมเผลอไปอัพไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนขออภัยด้วยนะครับผมลืมอัดคลิปนะเออลืมอัดคลิปไปเลยนึกว่าอัดไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมตัดไปหนึ่งฉากเนาะเพราะว่าผมอัดผิดนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถไปใช้กันได้เลยนะครับ ก็หนึ่งก็หนึ่งครั้งเนี่ยทำได้สี่ร้อยเลเวลนะทุกคนถ้าทำได้สี่ร้อยเลเวลปุ๊บใช่ไหมเราไม่สามารถทำต่อได้แล้วนะครับผมสำหรับผมนะแนะนำว่ารีบซื้อ อี พี คูณสองแล้วค่อยมาทำดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันตันเนี่ยคือมันตันเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับผมหนึ่งตัวทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือหนึ่งตัวเนี่ยทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราก็จะได้ประมาณ สองร้อย ละ สองร้อย เลเวลละนะผมก็อีกตัวหนึ่งนะผมก็ทำเหมือนกันนะผมก็ได้หนึ่งร้อยก็ง่ายมารวมกันก็ไปกลายเป็น สี่ร้อย เลเวลนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ไม่มี อี พี คูณสองก็จะได้ประมาณ สองร้อย นั่นเองนะครับก็ขออภัยด้วยนะผมที่แบบว่าคนที่ไม่ได้ซื้อเนาะก็ได้ประมาณ สองร้อย ก็ดีแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้ระบบเนี่ยมันน่าจะเอามา แบบยังไงอะเอามาเสริมเพราะว่า auto click มันใช้กันไม่ได้แล้วนะครับใช้ทีโดนแบนนะครับผมบอกเลยนะคนที่ใช้ก็อย่าไปใช้เลยนะครับระวังโดนแบนด้วยนะผมแล้วก็จะมาเรียกร้องทาง Roblox ให้ช่วยอะไรประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาเวลง่ายๆนะก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับผมก็หนึ่งวันเนี่ยได้สี่ร้อยเวลจริงๆนะครับผมไม่ได้โม้นะครับเพราะว่าหนึ่งครั้งเนี่ยเล่นหนึ่งครั้งเราต้องรอประมาณห้านาทีนะครับทุกคนนะก็ลองไปใช้กันได้เลยนะครับมันได้จริงๆนะผมไม่ได้โกหกนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ต้องรอเวลานะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมลืมอัดคลิปนะผมนานเลยนะมาประมาณรอประมาณห้านาทีนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบหรือไม่จะกดไลค์ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามผมหรือไม่จะกดติดตามและฝากกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
Just in the stream forever. Just.